สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 9 นาฬิกากับดิฉันชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เริ่มโอนเงินเยียวยาผู้ประสบภัย ชายแดน กรณีอพยพออกจากที่พักอาศัยสูงสุดครัวเรือนละ 5,000 บาท ตั้งแต่ 6 ตุลาคมนี้ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม เห็นชอบหลักเกณฑ์เงื่อนไข และวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชา กรณีอพยพตั้งแต่ 8 วันขึ้นไป ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาท อพยพไม่เกิน 7 วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 2,000 บาท ปัจจุบันมีจำนวนผู้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือจำนวนกว่า 292,000 ครัวเรือน และกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยได้ส่งข้อมูลให้ธนาคารออมสินเพื่อโอนเงินให้ผู้ประสบภัยที่ได้รับการตรวจสอบข้อมูลสมบูรณ์แล้ว โดยบุรีรัมย์ ศรีสะเกษและสุรินทร์มี 147,370 ครัวเรือน เงินช่วยเหลือรวมกว่า 736 ล้านบาท จะได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ ส่วนจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานี สระแก้ว และตราดจำนวน 90,000 ครัวเรือน เงินช่วยเหลือรวมกว่า 364 ล้านบาท ผู้ประสบภัยจะได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ 7 ตุลาคม ส่วนของจังหวัดที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานการดำเนินตามขั้นตอน และได้แจ้งให้ผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังนอกประเทศที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ ให้ลงทะเบียนภายในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ กองกำลังบุรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศและหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 กองกำลังบุรพาร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนได้นำกำลังพลออกลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบบ้านหนองจานและบ้านอ่างศิลาอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วและเข้าสกัดจับกลุ่มบุคคลต้องสงสัยที่ลักลอบข้ามแดนได้จำนวน 42 คนโดยแบ่งเป็นชาวไทย 1 คนซึ่งคาดว่าเป็นผู้นำพาและแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาอีก 41 คน แบ่งเป็นชาย 25 คนและหญิง 16 คน ทั้งหมดให้การว่าได้ลักลอบข้ามแดนจากประเทศกัมพูชาเข้ามายังประเทศไทย โดยใช้ช่องทางธรรมชาติเพื่อเข้ามาทำงานในพื้นที่ตอนในของประเทศไทย เนื่องจากอยู่ในประเทศกัมพูชาไม่มีงานทำและไม่มีรายได้อะไร จึงต้องการเข้ามาหางานฝั่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้แจ้งข้อกล่าวหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย พร้อมนำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.โคกสูงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำนักงานกกต.ออกเอกสารชี้แจงตามที่มีสื่อมวลชนเผยแพร่เอกสารซึ่งระบุว่าเป็นบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาและรายชื่อผู้ถูกกล่าวหาจำนวน 229 คนในคดีได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2567 นั้นสำนักงานกกต.ขอชี้แจงว่าบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาดังกล่าวอยู่ในการครอบครองของสำนักงานกกต.และผู้ถูกกล่าวหาโดยเลขาธิการกกต.ได้สั่งให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานผลให้ทราบภายใน 30 วันทั้งนี้การเปิดเผยความลับทางราชการจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวครั้งต่อไปเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ